สวัสดีครับนะฮะวันนี้เราก็อยู่กันที่ สะพานปลาหาดวอน โหนะดูคน โอ้โหเยอะมาก นะครับ นี้เราก็มา ใกล้ๆบ้านนะฮะ อยู่ หาดวอน นะ แต่คนนักตกปลาเยอะมากมีทั้ง <laughs> หน้าดินมีทั้ง เหยื่อปลอมอาจิทุกอย่างเลย มีคนตกปลาเยอะส่วนใหญ่บางคนมาหาปลาทรายปลาเห็ดโคน นะ วันนี้เรามา ชุด เกกะ นะครับ อี เอ็กซ์ หกฟุตหก นะฮะ แล้วก็ลอกเกกะ อี เอ็กซ์ เหมือนกัน นะ หนึ่งพันสาม นี้เราก็มาเล่นงานชิวๆงานธรรมดาธรรมดา นะฮะ วันนี้จะเป็นยังไงบ้าง จะได้ตัวไหม <laughs> หรือจะขุด แห้วเหมือนเมื่อวานเดี๋ยวไปดู เช้านี้
ยังเหงาเหงาไปเลย หาตัวแรกไม่เจอเลย
ส่วนคนที่ได้ตัวแรกไปแล้วนู่นครับ
นี่สายขิงนี่นะเนี่ย
นี่ฮะ นี่ได้ตัวแรกไปแล้วครับ
ปล่อยปล่อยไปแล้วฮะพอดีตัวเล็กสลัดทิ้งหมดครับไม่เอา
<laughs> นี่นะเขาได้ตัวแรกไปแล้วผม นกที่ตื่นสายเหมือนเดิมครับรีบขุดหน่อย
ฝาตัวแรกเป็นยังไงยังไม่ ก็เกาะร้อยไม่ขึ้นทุกวันนะ
อ้าวเอาเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้วเอาแล้ว
เฮ้ยโดมาเว้ย
เอามาเว้ยนันโนมาเว้ย โอ้ยน้าเบียร์น้าเบียร์ นี่ปลาครับน้าเบียร์
เดี๋ยวเปิดกล่องมาได้นะโอ้ย ครับตา อุ้ยบอมไม่บอมตัวสวยเลยอะ
โอ้ยตัวอย่างตัวได้เลยอะใช้ได้เลย
ตัวสวย
โอ้
ได้เลยเนี่ย
ใช่ครับ
ตาเลย
นี่ โอ
วัน้นี้ผมไม่ได้เอามาครับ
โอ้ โอ้ขยับขยับโอ้โหสิบโมง
ไม่อยากก็กลับบ้านสิครับ
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว โอ
ไม่ใช่ว่ะ
้
โฉมเฮ้ยแม่งล่างเหมือนโฉมหรือว่าปลา
ปลามันใหญ่ปลามันใหญ่
โอ
ระวังเชือกจานเชือกอยู่ตรงเนี้ยวิ่งเรือ
้ เอาแล้วครับเอาแล้วดูปลาอะไรฮะเนี่ย เอาแล้วไปแล้วไปแล้ว โอ้ โอ้ยเปีย ขึ้นไหมดูแล้วฮะ ฮึบเรือขอระวังซ้ายนะครับ
ได้อยู่แล้ว
เวิร์บ สองแต้มแล้วครับ
กูเหรอ กูเหรอ
ตัวเขาเปิดมอมเลยพี่ไม่ค่อยเห็นตัวนะมอมอ่ะ
แม่
เฮ้ยเปียตัวสวยเลยอ่ะ
อ่านี่นี่ครับโอ้ยมาแล้วปลา โอ้ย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  อ้าว
ปลาเปล่าเกี่ยวท้อง
เมื่อกี้เมื่อกี้นะเมื่อกี้เนี่ยเบียร์จะฝากถึงใครนะครับ
ผมไม่ฝากแล้วครับอายเขาเกี่ยวท้องเดี๋ยวค่อยว่ากัน
ไป โดนอยู่คนเดียวอ่ะ โอ้โหเกินไปจ้า ดูดิฮอตจริงๆเออ
เปียด้วย
เออเมื่อวานนี้โดนขิงไปเยอะ แต่วันนี้มโนไม่ได้มาอาจารย์ เราไม่ได้มา
อ่าไอเปียฮะ
อุ้ย
ไอเปียครับ เราก็มีเวลาแต่เพียงเท่านี้นะครับผลงานวันนี้ก็หลุดไปสองตัว นะครับนี่ก็ได้ขึ้นมานิดนึง
รอรอนี่รอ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 
นะฮะ วันนี้ วันนี้มากับน้าเบียร์นี่นะฮะ น้าโน
แล้วโนไม่ได้เอาคันมาไม่ได้เอาคันมาครับ
น้าโนไม่ได้เอาคันมานะ
เอ่อมามายืนขิงอย่างเดียวครับ
น้าเบียร์ น้าเบียร์น้าเบียร์ได้มาตัวหนึ่ง
ตัวนึงฮะตัวนึงตัวนึงตัวนึง ตัวนึงตัวนึงตัวนึงเก็บท้อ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 ง
ไอ้เต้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 ยังไง
ยังไม่ได้เลยครับ
นะส่วน ส่วนน้องเติ้ลน้องเติ้ลเป็นไงบ้างครับน้องเติ้ล
สวัสดีครับยังไม่ได้เลยครับผมขยันต่อไปครับ สู้
นะฮะวันนี้ก็กับชุดคัน เกกะ เกกะเบจินแล้วก็รอบเกกะเหมือนกันนะฮะชุดนี้ หล่อๆครับวันนี้
รอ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 
วันนี้ขอวันหนึ่งนะฮะกับ
เมื่อวานโดนไปเยอะ
เมื่อวานโดน ฮิวขิงจาก เกาะสีชัง <laughs> โดนไปเยอะโดนไปเยอะ
จากกระเป๋าหน่อยนะครับ
วันนี้ขิงเต็มกระเป๋าหน่อยต้องก็ ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับผม